สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันจันทร์ที่ 25 เดือนเมษา ปี 65 เนาะครับเนาะ ครับ ก็สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลก ครับ มื้อนี้บ่าวราญก็พาพี่พาน้องขึ้นภูคือเก่าครับ ได้ยินข่าว พี่อ้ายเพิ่นส่งข่าวเนาะ
จ้า
ว่าหมู่เขาได้เห็ดเผิ้งลงเมือครับ เราเลยมาเลาะเบิ่ง มายามเบิ่งป่าอีกครับ
แต่ว่ามีพี่อ้ายเพิ่นก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
แม่น ครับ
ขอบคุณลุงหลายๆ เด้อจ้ะ ลุงกับป้าเนาะ
แม่น
คอยส่งข่าวให้น้องตลอดเนาะจ้ะ
มาลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ว่าบ่าวราญกับสาวนงสิหมานบ่มื้อนี้ ไปกันเลยครับ ครับ ดอกแรกของคลิปเฮาครับ
แม่นเนาะ
หมานแล้ว
หมานแล้วจ้า
ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ นี่
เห็ดส่งฝนนั่นดอกหนึ่ง
สาวนงเก็บมาแล้วครับ เห็ดส่งฝนดอกหนึ่ง
มันหมานแล้วจ้า
ครับ เลย ครับ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมื้อนี้ แสงแดดส่องออกมาแต่เช้าแล้วครับ เห็ดถ่านครับ
เห็ดมันปูเนาะ
แม่น โอ้
แต่ว่าลุงเพิ่นเอิ้นเห็ดบักอีแล้วจ้ะ เห็ดมันปูใหญ่ โอ้
แกงแซ่บเลยครับ
จ้า
เห็ดนาแลก็มีครับ
เห็ดนางเหนียวสีชมพูเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ยังอีกอยู่จ้า
โอ้ เห็ดนาแลงามๆ เลยครับ
โอ้ย งามแฮง
โอ้ย ดอกงามเนาะ
จ้า โอ้ย ดอกเนาะ
เห็ดนาแลครับ อ๋อ นาแลแล้ว เห็ดเผิ้งแดงเอาได้บ่
เอามาเบิ่งกันเด้อ
โอ้ ท้องยังเหลืองอยู่ได้
จ้า
อ้าว เห็ดแดงหนาครับ โอ้ เห็ดดอกงามเลยเนาะ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ก็คุณเห็ดขาวดินบ่เท่ง
แม่นๆ เดี๋ยวขอมันก็นอนเฝ้า คนลงง่วงเลยจ้ะ
นี่ แบ่งกัน แบ่งกัน ครับ เห็ดมันปูครับ
โอ้ย กำลังออกเนาะมาละเนาะ
แม่น ฝนตกมาอีกแล้วรอบเนาะ
จ้า ดินซุ่มอยู่เด้อ
เมื่อวาน แสง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ ฝนตกเนาะ
จ้า
เพราะว่าตกแฮงเติบครับ น้ำจนไหลแต่คลอง มีสิทธิ์ลุ้นอีกครับ ว่าฝนตกมาแล้ว ถ้ามันฝนหยุดตกไปนี่อีกสักสองสามมื้อครับ อุณหภูมิเพิ่นได้ น่าสิมีเห็ดเกิดขึ้นมาอีกครับ ก็รอลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังออกแน่ เห็ดมันปูอีกครับ
อุ้ย
ขาคือยาวเลย
อ่อนสอนเนาะจ้ะ
แม่น
อุ้ย
ขายาวเลยเนาะ
จ้า
เอา เฮามาพ้อเห็ดบดขอนหน่อยหนึ่งครับ
โอ้ คือดึงยากเลย
บดปลายขาวครับ ก็แกงได้อยู่ครับ
แกงได้บ่ทันเฒ่าดอก
แม่น
อันนี้เราก็เก็บไปก่อนเนาะ ช่วงนี้
เก็บก่อน
ตามเห็ดเพิ่นออกอีกรอบเนาะ
ป่ากะซุ่มเนาะ
แม่น
ป่าซุ่มอยู่จ้ะ ฝนตกใส่
ส่งสัญญาณแล้วครับ เพราะว่าหมู่ไทบ้านเพิ่นได้ลงมาแล้วครับ นี่ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวเล็กมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาพ้อกันอีกแล้ว
บ่ว่าง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> มาหยาดเห็ดกับเอื้อยเด้มื้อนี้
กวนอีกแล้วจ้า
มากวนอีกแล้ว
คนหน่อย อ้าว
หมอกหน้า แดงตืด โอ้ย ได้เกือบได้ครึ่งตาแล้ว
เดี๋ยวจะตาน้ำอายจะไว้ แหกตา
เอา นี่ เอาเห็ดบดมาสิตาพี่
จ้า
เอา เห็ดบดเฮาก็สิเอาใส่ตานำบ่าวล้านครับ ไว้ก่อน ถ้าแม่นเฮาได้เห็ดหลายเฮาก็สิเอาใส่ถุงใส่เป้เนาะ
จ้า
นี่ โอ้ย ได้อออยู่เด้ เห็ดบดนี่
โอ้ย
แกงอิ่มอยู่เนาะ
หาหน่อไม้สดไปแกงใส่ เดี๋ยวสิพาไปยามหน่อไม้หม่องเฮาเคยเก็บอะเนาะ
โอ้ย หน่อไม้กออยู่เฮือนเฮาก็มี
บ่ แม่น
ไข่มดแดงอยู่เทิงฮังเฮาก็มี
<laughs>
อ้าว ไปเลยครับ ไปลุ้นกันอีกครับ แดงหลังซ้ำครับ
ดอกบ่งาม แต่ว่าแข็งดีแฮงจ้ะ
เห็ดไข่ครับ มายามโพนเก่าครับ แต่ว่าโพนหนึ่งมันแป้นเอิดเติด <laughs> บ่จ่งให้บ่าวราญเลย
เอาเลยเนาะ
ฮะ เอาเลย
เหลือดอกเดียวเลย เหลือเต็มแล้วละ
อ้าว ยังอีกครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกใหญ่ครับ ดอกรุ่นเบิดอย่างนี้เนาะ เฮ็ดปกไว้
อย่าถือหัวเพิ่น
ปกไว้ ปกไว้ นี่ นี่ ดอกน้อยก็ยังมีอยู่ครับ เอาจ่งไว้อีกครับ
ปิดไว้ ปิดไว้
หาได้มายามอีกเนาะ นี่
ถุงคือบ่น้อมันนี่
เห็นว่าลุ้นกันยาวๆ ครับ อ้าว เห็ดแดงน้ำหมากครับ
โอ้ย ขาก็ได้เนาะ มันแต่แนวอยาก
ผมมาเห็ดแดงน้ำหมาก
โอ้ย ขาคือยาวดีแท้
โอ้ย ดอกเพิ่น
เก็บเห็ดแดงน้ำหมาก มาหาเบิ่ง หมู่อยู่ โอ้ย หมู่เดียว
ทนดอกหนึ่ง อันน้องเคลียร์ไปตองไปปกมัน
อันนี้ก็
นะ
ข้างหลังมุนบ่ ไปเบิ่ง จ้ะ ไปเบิ่งจ้ะ
ปวดขาคือทำก็ได้
พาน้องมาหมุนคักแท้เนาะ
เห็ดก็บ่พ้อติ
เห็ดก็บ่พ้อ
เออ มื้อนี้พามาประพาสพระป่า
เห็ดก็บ่เห็นพ้อดอก
โอ้ ครับ สาวนงมายามฮ่มเก่าเพิ่นครับ หม่องสั้นๆ ครับ
เห็นดอกเดียว
เห็นดอกเดียว
แม่น
<laughs> ระวังเด้อ สั้นแฮงเด้อ โอ้ มาดอกใหญ่แท้สาวนง
ใหญ่แท้
โอ้ย
เดี๋ยวเลยสิพอแกงเลยเด้อเห็ดนี่
เห็ดเหลืองๆ น่ะบ่ลูก เห็ดมันปูบ่
เห็ดมันปู
โอ้ย ดอกเพิ่น
เห็ดมันปูครับ
ดอกงามคักเนาะ
แม่น ขายาวๆ เลย
โอ้ย แกงแซ่บๆ อีก
อยู่นั่นดีแล้วสิเป็นบาป
<laughs> พ้อเห็ดผึ้งแดงนะครับ
โอ้ ดอก
งามๆ เลยครับ โอ้ งามแฮง งามแฮง
สิ่งที่เราตามหาเนาะ
แม่น ตามหาตัวนี้นะครับ ตัวดอกงามไหมเนาะ
ดอกงามเลยจ้า ถืกสนเขาว่าจัง
บ่าวลานนี่นะเหยียบขึ้นว่า เอา พ้ออีกแล้วครับ
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันครับ
ดอกกำลังงามเด้อจ้ะ
แม่น โอ้ย ออกมาอีกแล้วครับ
เสียงน้องเล็กเขาก็เก็บงุ้มๆๆ
แม่น นี่ดอกนึงครับเนาะ ต้องใส่สายตาแน่คือกันนะครับ
เพิ่นแดงเพิ่นซ้ำเนาะ
แม่น นี่ดอกใหญ่เนาะ
งามอยู่ ออกมาอีกแล้วเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งแดง
ว่าสินำหาบ่พ้อเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าว ดอกใหญ่เพิ่นครับ
นี่ก็มีเนาะ
เอาได้อยู่ นี่ดอกใหญ่อีกครับ
ดอกเห็ดปูเพิ่นเนาะ เกิดก่อนเนาะ
แม่น เห็ดมันปูครับ
ชนิดนี้เป็นชนิดบางเนาะ มันปูน้อยเนาะ
เป็นคน
บ่ขาวบ่ใหญ่คือเฮาเก็บมาหั่นนี่เนาะ
แม่น
แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ แกงเห็ดรวมๆ เนาะ
ช่วงนี้เฮาเห็นเห็ดหยังเฮาก็เก็บไปเบิดแล้วเนาะ
จ้า เห็ดผึ้งแดงกำลังออกแล้วเด้อจ้ะ
กำลังส่งสัญญาณมาแล้วครับ
มีลุ้นต่อไปเลยเนาะ
แม่น แต่ว่าเอาแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
ย่างบ่าวลานนี่เสื้อเปียกเบิดเลย
ย่างน้อยๆ เอาบ่เอาเนาะ
เอาเนาะ
อ้าว พ้อบั้งไฟแล้วจ้ะ อุ้ย บ่าวลาน เอามา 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 สาวนงพ้อบั้งไฟ พ้อบักยางบ่ได้เด้อจ้ะ วุ่นวายกับบ่าวลานแฮงเด้ โอ้ ถ้าพุ่นเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ พุ่น พุ่นน้อยๆ
บักไฟ บักไฟป่า มา โอ้ ซิมก่อน ซิมก่อน
นี่ของสาวนง
เนาะพี่น้อง ยังไงจ้า
หวานบ่น้องเล็ก
เดี๋ยว บ่ทันได้เข้าปาก
แน่ คือโดน
แห้งแท้ พุ่น พุ่นลุงเพิ่นเก็บเห็ดผึ้งแดงแล้วพุ่น พุ่น
ลุงเก็บเห็ดแล้ว ข้าเสียบักไฟอยู่หั่น เอาละ
ครับ ผึ้งแดงอีกแล้วครับ สาวนงเพิ่นก็เห็นอยู่พุ่นครับ เพิ่นเอิ้นบ่าวลานอยู่ โอ้ย ดอกงามเลยครับ โอ้ งามเลยครับ โอ้ ดอกงามแฮงครับ เดี๋ยวไปหาสาวนงครับ อ้าว พ้ออีกแล้วครับ งามๆ เลย
เป็นสัญญาณที่ดีมากจ้า
โอ้ย
ลุงว่าเห็ดผึ้งแดง เก็บบ่ทัน เก็บบั้งไฟนำบ่ทันเนาะ ฟ้าวเนี่ย
ถิ่มบั้งไฟเลยครับ
หาเห็ดเด้อเลย
โอ้ย ดอกใหญ่เลยครับ
นี่ล่ะ โอ้ย โอ้ย
งามแฮง
ออกใหม่เนาะ เป็นสัญญาณที่ดีแฮงแล้วบ่าวราญเฮา
เอาเห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย งามๆ เลยครับ
โอ้ย ละเนาะ
เก็บเลยสาวนง บ่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา
เอาขอเห็ดผึ้งใหญ่ละเด้อ
เอาโลด เอาโลด อ้ายจะเอาเห็ดผึ้งแดงเอง
ป่วนอีกแล้วเด้อจ้า คนตัวน้อยๆ ดื้อแฮง ป่วนแฮง
มาสร้างสรรค์ให้ป่านะครับ สร้างสีสันนะ
นกใหม่ นกหนูปูปีกตกใจเบิดละจ้ะ
นกหนูปูปีกอพยพไปสิอยู่ไสบ่นี่ นี่ เห็นแต่ฮอดเพิ่นเคลียร์ไว้ครับ โอ้ย ดอกงามแฮงครับ
ดอกงามแฮงเนาะ ฮอดเพิ่นเคลียร์เนาะ
แม่น เพิ่น
เข้ามาก่อนเนาะจ้ะ
เพิ่นก็ได้ไปหลายเติบอยู่เด้ โอ้ย มาซ่อนดอกเห็ดครับ
งามไหมเนาะ
แม่น
ลูกก็ถือบักไฟก็มีได้จ้ะ กินบักไฟนำเก็บเห็ดนำ
เทิงกินเทิงหาครับ
ของมักเนาะจ้ะ
เห็ดกอครับ แต่ดอกงามไหมครับ
ดอกเพิ่นเนาะ เฮ้ย ก็จูงงามเด้อจ้ะมื้อนี้
ไปแกงก็สีงามเลยเห็ดผึ้ง
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ออกบูมครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มทยอยออกเนาะจ้ะ ส่งสัญญาณว่าเฮายังสิได้เก็บต่อๆ ไปอยู่ดอกเนาะ
แม่น โอ้ จะเป็นดอกงามแฮงครับ สีอันซ่อนสีเพิ่นแฮง นี่ พออีกแล้วครับ สาวนงก็หาอยู่ฝั่งพุ่นครับ
โอ้ งามเลย
งามเลยครับ เอาเก็บเลย
เก็บเลย ญาติเบิด
เฮ้ย โอ้ย หัวเพิ่น
หมด หัวหอยกินหมด
โอ้ย
โอ้ย เนี่ย
โอ้ย เบิ่งแน่ครับ
โอ้ย
มาใหญ่เลยดอกนี่
ตาย ตาย ในแบบนี้บ่แม่นเนาะว่าล่ะเนาะ
จัก 10 ดอกนี่ก็คุ้มแล้วนี่
โอ้ย งามแฮง
โอ้ย จะมันบ่คือบ้านเนาะ เห็นเพิ่นม่วน
ม่วนแน่แหละเนาะ
เด้ ได้เห็ดจักดอกจังม่วนคักแท้
เต็มตาละพี่น้อง เต็มตาละจ้านี่
โอ้ย ตัวป่วน
ได้เห็ดนี่อีหยังบ่เต็มตานี่
เพิ่นได้เต็มตาของเพิ่นดีตัวละครับ
เห็ดหยัง เห็ดบดบ่แม่นเด้อ
เห็ดปอกครับ
เห็ดหยัง เห็ดปอก
เห็ดปอก คล้ายๆ เห็ดบดนี่แหละครับ
แม่น
เห็ดตระกูลเดียวกัน
กินแบบเดียวกัน
แต่ว่ารสชาติก็แบบเดียวกันกับเห็ดบดครับ
สาวเล็กนึกว่าแต่เห็ดบด สาวเล็กก็ว่าเห็ดบด ลุงว่าบ่แม่น เห็ดปอก ลุงว่า
เห็ดปอก
ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ
เอาไปแกงก็ได้ ซุปก็ได้ เห็ดปอก เห็ดปอกเพิ่นนะ แต่ว่ารุ่นนี้ต้องเอาไปซุป
สิให้ป้าซุปให้กิน
โอ้ สอง
มาดอกใหญ่
ถอดถุงมือเลยเด้อจ้ะ ถ้าน้องใส่มือเราจะเอาแฮง ขอโทษพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ
อ้าว เห็ดสบนกแขกครับ
เห็ดสบนกแขกอ้ายว่า
ครับ เอาไปผัดไปแกงก็แซ่บครับ
ไปหมกก็ได้เด้อจ้ะ
โอ้ ยามนั้นจะน้อยมันออกหลาย เขาถีบไปขายเป็นกระตา
คล้ายๆ เห็ดปวกนะครับ
บ่ ขาย เป็นกระตา ขายก็ได้นะ
แม่น
ก็ได้เนาะ เป็นตา
โอ้ย บ้านหนูออกบ่อึดบ่อยากเด้ หนูว่าเห็ดผี
เขาไปเก็บพอคราวเดียวซั่นเต็มกระตาผ้าเมื่อขาย
นี่เขาเอิ้นเห็ดสบนกแขก
เขาเห็ดถุงละ 20 กิน ถุงละ 50
กินแซ่บคือกัน
แล้วเห็ดปูดินเขาอยู่นี่เขาก็
เอา มีเห็ดหลากหลายสีสันคือกันครับมื้อนี้
เอาผู้มุนเด้
มันถืกฝนเนาะ
ฝนเนาะ
ถืกฝน
แม่น ไอ้ดอกจุ่มๆ เพิ่น
ก็ยังน้อยอีกแล้วเนาะ บ่ได้ดอกนี่
ดอกจุ่มๆ เพิ่นก็งามดีเด้
บ่ได้ บ่ได้
สีคือเห็ดละโงกแดงเนาะ ดอกจุ่มเพิ่น
โอ้ย มุนเบิดเนาะ
ครับ
ขาบ่ยาวดอกเห็ดอันนี้ บ่มีขา ขาบ่เยอะ โอ้ย ย่างหลงทางพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงกับน้องเล็กสองคน
สาวหนุ่ง
หมุนย่างป่าหมุนดงไปเลย ป่าน้องเล็ก
ลองนายพรานใหม่ครับ
มาจากเท่าใดรอบก็คือเก่าเด้อสาวหนุ่งนี่
โอเค
ดอกจังซี่เนาะ
แม่น ขาเป็นลึกเลยหม่อง นี่หักเลย
โอ้ย เมื่อยแฮง
<laughs> สาวหนุ่งหลงป่า
เกือบบ่ได้พ้อพี่พ้อน้องอีกเด้อจ้ะ ไปทั่วทีปทั่วแดน
ครับ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่กะต่า นี่กะต่าเห็ดบ่าวลานครับ เห็ดเผิ้งแดงกำลังออกใหม่ครับ งามๆ เลยครับ นี่ของน้องสาวหล่า ของน้องเล็กมักเลาะ
เห็ดเผิ้งแดงอยู่ใต้หลาย
เผิ้งแดง เลยจ้ะ เผิ้งแดงอยู่ทางใต้ครับ บ่ได้เอาขึ้นมา มีปนกันครับ เป็นเห็ดรวมครับมื้อนี้ หลักๆก็เป็นเห็ดผึ้งแดงครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่ง เพื่อที่ได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ ครับ พิกัดมื้อนี้ก็บ้านหนองแสง ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ให้น้อสองสาวน้อ
สวัสดีค่ะ
ไป เมือบ้าน เมือบ้าน